ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก 5%อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ Over Top Up เพจรับเติมเกม FIFA 22 ราคาถูกปลอดภัยหายห่วง และยังมีเกมอื่นๆให้เติมอีกเช่น ROX PUBG Call of Duty และเกมมือถืออื่นๆอีกเพียบ บอกว่ามาจากกอราอิอิได้ราคาถูกพิเศษอีก อย่าลืมนะครับผม Over Top Up เพจรับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยหายห่วง สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผมกอราอิอินะวันนี้ก็อยู่กันในเกม fifaonline4 นะครับผมนะ กับกิจกรรมนะครับผม Unfolding นะครับผม The Best นะครับผมนะก็เป็นกิจกรรม Team of the Year นะผมยังอยู่ในกิจกรรมของเรานักเตะ Team of the Year นะครับผมวันนี้ก็มาเป็นรูปแบบใหม่นะครับผมนะ ก็คล้ายๆเดิมครับมีของรางวัลผู้จัดการรอบนี้เป็นอะไรเอ่ยไอคอน OR 110หรอแล้วก็ TY All Pack 8,000 ได้ TY All Pack แล้วก็ 7,000 ได้ 22 TY กับไอคอน OR 106หรอ โอเคใช้ได้ครับผม 22 TY ครับบวก7อ่ะบวก8บวก8อ๋อแต่มันไอ้นี่คละปีใช่ไหมโอเค แล้วก็เป็นการสุ่มรูปแบบที่ 1 รูปแบบที่ 2 แล้วก็เลือกรางวัลครับผมในวันนี้ มี TY O 5 ดาว 107 92บวก8ไอ้นี่ก็แตกบ่อยเหมือนกันนะ 103 TY กับ TYN โอ้โห เลือกยากว่ะ <laughs> TY นี่จะคุ้มไหมเนี่ย หรือบวก 8 คุ้มกว่าวะ แอบดูบวก 8 คุ้มกว่านะผมว่าครับ อันนี้ 100 อันนี้ 103 ได้ TY กับ TYN ก็ 103 เลย ค่อยมาว่ากันแล้วกัน เดี๋ยวเราไปลุยกันก่อนครับผมรางวัลผู้จัดการผมจะเอาที่ วันนี้เดี๋ยวเราจัดกันสัก7K แล้วกัน 7,000 ครับผมไป เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาปึ๊บๆนะครับผมมา 7,000 จัดไป เอาของรางวัลผู้จัดการไอ้การันตี TY มาก่อน เอาวันไหนดีวะ ไหนคุ้มผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ กิจกรรมเพิ่งมาเลยครับผม โอเค รับของรางวัลผู้จัดการมาครับ อันไหนคุ้มวะ <laughs> อันไหนคุ้ม107เหรอไอคอน107 TY โหแต่ว่า TY แพงสุดแม่ง TYN 103บวก8เหรอ เอา TY มาก่อนแล้วกันอันแรกแล้วเดี๋ยวเราค่อยสลับไปบวก8แล้วกันครับผมว่า มันก็ไม่ได้หนีกันมากมายหรอกครับนะ โอเค เดี๋ยวเราลุยกันเลยแล้วกันครับผมนะ เดี๋ยวเราลุยกันเลยแล้วกันครับผม เหมือนเดิมครับธรรมเนียมช่องครับกดทีเดียว100ครั้ง 2,000 บาทครับผม รูปแบบที่ 2 ครับ รูปแบบที่ 2 ได้ของรางวัลอะไรบ้างเนี่ย TY Ticket นู่นนี่นั่นบาบาบาไอคอน108 โอเค ลุยเลยช่างแม่งไป เออ TY Ticket 5 แล้วก็105 TYN กับ TY เหรอ โอเค อีกทีไปอีก 2,000 โอ้โหไม่ได้ไฮไลท์เลยว่ะโอ้ยผมลืมไปครับ ตั๋วมันตัน7นี่ว่ะไอ้เหี้ยแล้วผมก็กดไปอีก 2,000 พ <laughs> ลาดแล้วกู <laughs> โดนเด็กๆด่าแน่ <laughs> โดนแน่ๆโดนแน่ๆไอ้เหี้ยโดนแน่ๆครับไอ้เหี้ยผมดันไอ้นี่ไปโอ้ยผมลืมเลยว่ะ เลยครับไอ้เหี้ยผมลืมเลยว่าตั๋วมันตัน7แน่ ใช่ปะวะมันตัน7ปะวะไม่แน่ใจครับ อีก 2,000 ไปกูเซ็งเลยโดนด่าแน่ เอาเหี้ยถูกใจหมดไอคอน107กับ92บวก8แล้วกัน92บวก8แล้วกันไป พุ่ม ได้4ตั๋วครับได้4ตั๋วครับแล้วก็ได้105นี่ไม่เคยได้ของรางวัลใหญ่เลยหลังๆโอเคครับเหลืออีก เอาทีละ10แล้วกันไป โอเคละ10ไป ไม่มีโอกาสหรอก3ตั๋วครับ ได้อีกตั๋วหนึ่งไอ้เหี้ยเหลืออีก2ครั้งจะได้สักตั๋วไหมวะ ครั้งหนึ่ง นั่นไงกูว่าแล้วไอ้เหี้ยปิมปิม อยากได้วะ <laughs> อยากได้วะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวครั้งหน้าเราก็ได้ครับผมครั้งหน้าเราก็ได้ไม่เป็นไรโอเคเดี๋ยวเราไปดูของรางวัลภาพรวมกันครับไป โอเคครับเมื่อกี้ผมก็ไปทำการเปิดเงินมาเรียบร้อยนะตอนแรกมี52ได้มา 23,000M ครับเฉพาะเงินเพียวๆนะเพราะเงินเพียวๆได้มา 20,000 ก็เดี๋ยวเราไปลุย แพ็กกันครับผมอันนี้บวก1บวก5 B IN เหรอ นี่ได้ลุ้น TY 96พวกแพ็คเล็กๆเยอะแฮะ แพ็คเล็กๆแต่เดี๋ยวเอาเป็นว่าเหมือนเดิมแล้วกันครับพวกแพ็คเล็กๆเนี่ยถ้าสมมุติว่าผมเปิดได้ตัวดีเดี๋ยวผมจะเอาไว้ท้ายคลิปแล้วกันเอาไว้ท้ายคลิปแล้วกันเพราะว่ามันจะได้นักเตะมาเดี๋ยวย่อยไปนู่นนี่นั่นอะไรอีกมันค่อนข้างเสียเวลาครับแต่ถ้าไอ้พวกแพ็คเล็กเนี่ยพวกแบบแพ็คอย่างเงี้ยถ้าเปิดได้ตัวดีเดี๋ยวไว้ท้ายคลิปแต่ว่าเดี๋ยวเรามาคุยพวกแพ็คที่มัน ได้น้ำได้เนื้อก่อนอันนี้บวก5นะก็โอเคนะครับ5ก็พอได้ลุ้นอยู่อาจจะบางๆแต่ได้ลุ้นอยู่ไปงั้นไปแบบไวๆครับ CB บวก5ได้ลุ้นอยู่ตัวแพงๆเยอะครับ ว่าจะได้หรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งเบอร์12เป็นข้ามเลย 20M <laughs> กูเลือกเปิดผิดแพ็คแน่เลยบ๊อบบี้มัว 400M มาสัก 10,000M สักตัวหนึ่ง MC ลาบิโอ 29M โอ้ผมเลือกเปิดผิดแพ็คแล้วล่ะ BS ว่ะโอสโค 2,300M โอเคก็ยังดีแพงสุดละ เลี่ยมคาวาโย 400M 6 ชิ้นสุดท้ายครับ อูนิเย 40M โอเคไม่เป็นไร ไวดีเหมือนกัน <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาดูแพ็คอื่นๆกันครับอันนี้บวก6ถึง8ใช่ไหม อัน8 103 102 95 94พวกนี้มาจากไหนวะเนี่ย94 95 9ไอ้พวกนี้ มันกากไม่ใช่เหรอครับ พวกเนี้ย ไอ้พวกลุ้น TY 94 95เนี่ย กากอันนี้แพ็คนี้มันกากกับแพ็คกาก แพ็คกากไอ้ โอเคงั้นข้ามเอา TYN ก่อนเลยแล้วกันครับ TYM ก่อนเลยแล้วกันไป TYN O ครับไอพีโดมา เฮ้ย เบลลิงแฮม 300M ถัดมาที่ ไอ้เก้า มันไล่ไปเลยนี่หว่าไอ้99 98 97อ๋อโอเค get ละ get ละ แม่มันไล่ไปเลยครับ พวกนี้ไม่ต้องเปิดแล้วกันเสียเวลาไปลุยกันที่อันนี้ก่อนอันนี้ TY เหรอ22 TY ไอคอน106 22 TYN ไอคอน103เยอะมันเยอะ ไอคอน TYN ไป ไอคอนกับ TYN 103บวกครับผม เฮ้ยไอคอนว่ะ เฮ้ย ฝรั่งเศสเฮ้ย เห็น เฮ้ยแต่ได้ไอคอน106อะต้องดีใจแล้ว ไม่ได้ TYN 103ก็ดีแล้วครับ ต้องดีใจแล้วโอเค อันนี้ต่อแล้วกันครับ199เดี๋ยว99 100เดี๋ยวไล่ไปเลยแล้วกัน99 100ไป99 100 102 103 104 105ไป โอเคครับ99 100ไปเกือบฟุกไป101บีบเข้ามา101 TY โอ้ย หัวมาก แพ็คมันเยอะ102ว่ะ ไป102เอ้าเริ่มหนีบเข้ามาเรื่อยๆ102เฮ้ย TYN ว่ะ เบอร์22นิงแฮม โอเค103ไป103วิ่งมา TY 4บวก2บวก103อีกอันหนึ่ง ไป TY โอเคเอาไปดีเปเล่ว่ะ ต่อกันที่ อันนี้แล้วกันครับ95บวก2ถึงบวก4ไป แพ็คมันเยอะผมลายตานิดนึงนะขอประทานอภัยด้วยครับผม ดูกัน7 2บวก4 102ครับ ไป TY มา TY ด้วยเยีย โอ้โห แจกเลยเค็มเหมือนเดิมหลังๆวันนี้เปิดกิจกูเค็มแบบปิด เค็มปิด102บวก1ถึงบวก5ครับไป หลังๆนี้ปิดเค็มปิด อีวานโกโดบ้าว่ะ โกโดบ้า 1,300M ครับ โอเคเหลือไม่เยอะแล้วเราเหลือบวก7บวก6อันนี้100หลงมาไงวะเนี่ยไป <laughs> ดีไว ไป100หลงมาไงวะเนี่ยวอ100มาโอ้โห ปีแล้วเนี่ยผมลืมแล้วกัปตันใช่ไหม เหลือ96บวก5บวก7อันนี้106อันนี้105โอเคพวกนี้ TYO โอเคเหลือแพ็คดีๆแล้วที่เหลือครับบวก5ถึงบวก8เอาบวก5บวก7ก่อน บวก5ถึงบวก7ครับ6ชิ้นทีเดียวเลยไป บวก7 BTB เดวิดเบคแคม <laughs> โอ้โห นายประตูสัญชาติสเปนด้วยกูข้ามเลยแล้วกัน บวก7ยังถูกเลยครับ มาต่อกันที่อันนี้ครับบวก6ถึงบวก8ครับ1ชิ้น96 BTR อีกอะ ดูทรงแล้วของ BTR อีกอะ สูงว่ะ อาจพอๆกับ BTR นั่นแหละ โก้อะ เฮ้ยโรดิโก้บวก8ครับ โอเคโอเคบวก6ถึงบวก8ได้โรดิโก้บวก8ครับ 30,000 M โอเคสวยสวยสวย สวยเฉยโอเคโอเค วิ่ง121เลยเหรอโอ้โหอยู่วิ่งไวไปไหนวะ เรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องสวยอยู่สวยอยู่ ถัดมาที่เราเหลือ105ใช่ไหมอันนี้5ก่อนแล้วกันครับ105ก่อนแล้วกัน2ชิ้นทีละชิ้นไปลุ้นไอคอน TY TYN ไม่โทจัดไป ทีละชิ้น ไม่โทไม่โท วิ่งมาทีอันนี้ TYN ป่ะอิตาลีโหด อีกชิ้นหนึ่งครับไป TY ไอคอน TY TY ดีกว่า ไอคอนว่ะ ไอคอนว่ะโปรตุเกส ST เปาเลต้า ไปแล้วเนี่ย ลืมไปแล้วเนี่ยว่ามีไอคอนเปาเลต้าอยู่ในเกมครับลืมไปแล้วครับลืมไปแล้ว <laughs> ดีใจไหมเนี่ย <laughs> มาเหลือไอคอน TY 106 96บวก7โอเคแล้วบวก8อันนี้ก่อนแล้วกันว่ะ ว่าบวก8อันนี้ดูกากสุดแล้วครับ93บวก8ตรงสระ A ไป ปีมันน้อยอ่ะ LH BOE ครับ นั่นไงฮอตว่ะปีฮอตว่ะเฮ้ยปีฮอตน่าจะแพงครับเยอรมนีมันหลักเหรอเฮ้ยโอเคมิเคลบัลลักครับ 30,000M สวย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  <laughs> ปกติปีนี้ก็เปิดได้กากๆโอเคเฮ้ยพอได้พอได้พอได้นี่ถือว่าพอได้นะ ในตัว 30,000M มา2ตัวแล้วTYO ไอคอน106บวก5ถึงบวก7ขอบวก5ถึงบวก7ก่อนแล้วกันครับ96ลุ้นยากเหมือนกันแต่ถ้าได้ TY เลวันดอฟสกี้บวก7ก็โอเคนะ เควินเดอะบอยอะไรอย่างงี้ <laughs> กดตรงสระอิไป กูว่าอันซุง วิ่งมาได้ไงเห็นไหมกูแม่นไหมอันซุงไอสัตว์ฟินแลนด์ด้วยกูข้ามเลยไปหมอยแซนเดอร์ไอ้หมอยผู้พันครับ <laughs> โอเค2ซองสุดท้ายครับแล้วเดี๋ยวพวกที่เหลือเนี่ยไอ้พวกเนี้ยที่ได้ลุ้น TY เนี่ยเดี๋ยวถ้าผมเปิดได้ TY เดี๋ยวอะไรเดี๋ยวจะอยู่ท้ายคลิปก็ ดูให้จบคลิปแล้วกันหรือจะกอไปก็ได้ไม่ว่าถ้าขี้เกียจครับ <laughs> เผื่อมีลั่นๆเผื่อมีลั่นๆโอเค ผมเอา TY ก่อนแล้วกัน TY เพียวก่อนแล้วกัน11ตัวครับเลวานกับ The Boy ใช่ไหมแพงเลวานกับ The Boy ครับ แต่ดอนนาคันเซโลอะไรอย่างงี้นะ กดตรงไม้โทครับ22 TY all pack จัดไป โท ไม้โท วิ่งมา20กว่าโปรตุเกสได้ไงกูแม่นนะ แม่น มา สุดท้ายครับอันนี้การันตี TY ว่า106บวกด้วยซึ่ง TY มันก็106บวกอยู่แล้ว แล้วก็ไอคอนครับผม ไม่รู้ว่ะ TY ก็ดีไอคอนก็ดีขอให้มันเป็นตัวดีๆแล้วกันครับมาส่งท้ายไปด้วยแพ็คนี้แล้วกันอย่างที่บอกครับไอพวกแพ็คเล็กๆถ้ามีลั่นๆเดี๋ยว ตัดไปท้ายคลิปครับผม กดตรงเลข1ครับ เอ้ยลืมเลยยังไงอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับผมเดี๋ยวมาต่อแน่นอนครับสำหรับกิจกรรมนี้ จัดไป มา ดุเดือดเลือดพล่าน วิ่งมาไอคอนว่ะ โปรตุเกส เปาโลฟูเต้เฮีย เจ๋ง เฮ้ย <laughs> โอเคเดี๋ยวไปดูภาพรวมกันเล็กน้อยแล้วกันครับได้มาโซ่ แห้งว่ะแห้งครับแห้งครับได้ 30,000M มา2ตัวก็จริงแต่แบกไม่ไหวครับเพราะที่เหลือแม่งเกลือจัดแต่ต้องไปดูของข้างในว่าจะมีอะไรเด็ดๆไหมครับแต่เบื้องต้นอันนี้ 60,000 ใช่ไหมแล้วตอนแรกมี 23,000 เป็น 83,000 83,000 87,000 90,000 ได้ประมาณ 100,000M ถ้วนๆเหมือนเป็นมาตรฐานแล้วประมาณ 80,000 ถึง 120,000 มันเป็นมาตรฐานแล้วเติมแบบว่าชุดหนึ่ง 5,000 7,000 ได้ประมาณนี้เหมือนเป็นมาตรฐานแล้วต้องได้ดีกว่านี้ครับถึงจะรู้สึกดีแล้วตอนนี้กูอะ <laughs> มาตรฐานสูงโอเคยังไงขอบคุณทุกคนมากครับผมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากกด subscribe ด้วยแล้วเดี๋ยวถ้ามี เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณครับบ๊ายบายครับ
ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตาม Facebook และช่อง YouTube ของผมด้วย ส่วนใครที่อยากรับชมสตรีมสด เวลา1 ทุ่มเป็นต้นไปที่ Facebook กอลาอิอิฝากไว้ด้วยครับผม